ครับวันนี้นะครับชวนเพื่อนๆมาสัมผัส ฟีลนักแข่งที่สนามแข่งระดับโลกนะครับไปชมกันครับ สวัสดีครับเหล่า Moto Guru เป็นยังไงกันบ้างครับเนี่ย
โอ้โหพี่นี่มันรวมตัว RacingReplica เลยดิ
พอได้เห็น3โฉมตัวนี้แล้วนะครับผมอยากจะไปขับแล้วครับผม
มา challenge กันนะครับกับ Best Lap Challenge มาสุ่มเลือกรถแล้วทำเวลาต่อรอบให้ดีที่สุด
ชวับ
ผมได้เบอร์3
ผมได้เบอร์2
ไป มาดูเวลาครับเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
2 นาที 08เฮ้ยได้แค่นี้เองเหรอพี่
นี่ปรับอีกนิดนึงก็ได้แล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่ 100% เนี่ยคือเราจะใช้เบรกหน้าให้หนักก่อน
ครับ
แล้วค่อยๆลดเกียร์ลงบางทีจังหวะมันไม่สัมพันธ์กันก็เลยทำให้
ครับผม
เข้าโค้งได้ช้า
ดีที่สุด
การใช้คันเร่งนะครับก็คือเราจะค่อยๆเริ่มใช้คันเร่งก็คือเราจะไม่กระแทกคันเร่งเราจะค่อยๆเริ่มเปิด จากน้อยไปหามากครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปลองดู เอาละครับมาสรุป Best Lap Challenge นะครับถามทางฝั่งนี้ก่อนนะครับเจ้าตัว CBR 250 RR เป็นยังไงบ้างครับ
ใช้คำว่าไม่น่าเชื่อแล้วกันครับพี่ฟิล์มเราเวลาลงมาด้วยนะต้องขอบคุณ
โอ้โหยินดีเลยครับผม
ผมไม่คิดจริงๆนะว่าเครื่อง 250 cc จะได้ ฟีลนักแข่งขนาดนี้
งั้นมาถามตัว Honda CBR 600 RR เป็นยังไงบ้างครับ
Feeling ในการขับขี่ CBR 600 RR เข้าโค้งได้เหมือน MotoGP เลยนะครับผม
ทำให้เราควบคุมรถได้อย่าง Total Control
และอีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมได้ trick จากเฮดโค้ชซึ่งมาสอนวิธีการขับขี่ให้ผมนั่นเองวันนี้ผมบอกเลยครับได้ ฟีลนักแข่งจริงๆคุ้มแล้วครับผมวันนี้
แล้ว RacingReplica ของคุณเป็นแบบไหน มาเผยความแรงเร้าใจในแบบนักแข่งของคุณกัน